ไปตรวจมะเร็งปากมดลูก เนื้อเยื่อโพรงมดลูก พบว่ามีฮอร์โมนเอสโตรเจน หมายถึงอย่างไรคะ
ค่ะ ก็คือสรุปว่าตัวโพรงมดลูก เยื่อบุโพรงมดลูกอะนะคะ
อืม
มันจะบอกว่ามีฮอร์โมนอะไรนะคะ
อ๋อค่ะ
ถ้ามันเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกชนิด proliferative อันนี้ก็มีฮอร์โมนเอสโตรเจน
อืมอืมอืม
ถ้าเป็น
ค่ะ
secretory ก็มีฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะ อย่างที่ชัญวลีเริ่มพูดตอนแรกว่าสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
เราวินิจฉัยการตกไข่จากการขูดมดลูก หลายคนจึงมาหาชัญวลีบอกว่าอยากมีลูกขอขูดมดลูก
อ๋อ อืม
อ่า มันไม่เกี่ยวกัน ปัจจุบันนี้เราขูดมดลูกมีสองกรณีเท่านั้นน้องตัง
<chuckles>
คือหนึ่ง
ค่ะ
แท้งลูก
อา
สอง กลัวเป็นมะเร็ง หรือว่ามีเลือดออกผิดปกติแล้วรักษาแล้วไม่ ไม่ดีขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นการขูดมดลูกเพื่อ เพื่อมีลูกปัจจุบันไม่มีแล้วนะคะ
อืม ๆ ๆ ค่ะ แล้วอย่างงี้ขูด อ่า ไปตรวจมะเร็งปากมดลูก เนื้อเยื่อโพรงมดลูกพบว่ามีฮอร์โมนเอสโตรเจน หมายถึงอย่างไร คือถ้าเป็นเราคง เอ๊ย โอเคไหม ปลอดภัยดีไหม มันปกติไหมคะคุณหมอ
ก็ผู้หญิงก็ต้องมีฮอร์โมนเอสโตรเจน
อา
ถ้ายังไม่หมดประจำเดือน ก็สรุปว่าไม่เกี่ยวกับมะเร็ง
อา ไม่เกี่ยวค่ะแสดงว่า
นะคะ อ่าไม่เกี่ยวค่ะ
ปลอดภัยไว้ใจได้นะคะ